คักแล้วคันได้เข้าเซเว่น พี่น้องเอ้ย เฮามาเข้าเซเว่นใหม่พี่น้อง เซเว่นสาขาที่ 2 อยู่ในแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ใกล้ๆกับวงเวียนกวาง ใกล้ๆกับอัน หยังเกาะ อันคิวรถแขวงสะหวันนะเขต มึงเคยกินติน้อย เห็นในติ๊กต็อก มึงดูหัวยึงบ่ล่ะ มึงดูหัวฟูนะ มึงดูน้ำ ดูหัวน้องสิ ปาดลง สามพี่น้องบุกเซเว่น ลุงกีไปอันถอนเงินมาเรียบร้อย อยากได้หยังจับเอาโลด
เปรี้ยว
เอาอะไรไปให้พ่ออะ กินนมจืดนะสะคอน
เปรี้ยว
ไม่มีไขมันใช่ไหม
น้ำตาล มันไม่มีน้ำตาล
เขาเจ้าเปิดได้จักมื้อแล้วเนาะนี่ มันหยิบเอาหยังวะเมื่อกี้นะ
ไขมัน 0%
อันนั้นจักพัน 30 38 พัน
40 กว่า อันนี้ 41 อันนี้ 38 นมเปรี้ยว
บีทาเก้น
ไขมัน 0%
เอามาให้กูกินแหน่ บีทาเก้นเด้อ ไม่ใส่ไขมัน บ่มีไขมันติ
นมของมันน้อย มันบ่นั่นดอก
สินค้าทั้งหมดก็สิเป็นราคาเงินกีบเนาะพี่น้อง ใส่อะไรเด็กๆ อยู่ใส่อะไรบัดนี้ ใส่อะไรวะ เลือกกันเต็มที่แบบจุใจ สามพี่น้อง มันบ่ได้เจอกันจักเดือนวะ ขนมเป็นตาแซ่บแท้ นี่อร่อย 70,000 กีบ อันนี้ก็70สะคอน น้ำตาลหยุดเลย เดี๋ยวน้ำตาลมันจะขึ้น ไม่เอา
บ่แซ่บ
เอาไปใส่กระตานั้น เอายังอีกเลย เอา มีเงินจ่ายอยู่หยิบเอาหน่อย หึ อันนี้แล้วเซน้อย อันนี้แล้วเซเว่นของแท้นะ ทำหนางงอีก ส่วนมากเราไปเขาร้านอัน ร้านจิฟฟี่หั้นเด้ตามอันปั๊มปตทนั่นร้านจิฟฟี่ ไปเขา ก็เลยว่าเซเว่นเซเว่น มันก็เลยติดปากมาเลย
เซเว่นมีฮอดข้าวแกงมีฮอดอาหารสด
มึงมีฮอดข้าว มีฮอดอาหารสด
นี่นะข้าวแกง แกงส้มแกงหยังมีเบิด
มีกับข้าวจานด่วนด้วย
เขาว่ามีฮอดอ้อมบ่แม่นบ่
หึ
เขาว่ามีฮอดอ้อมได้ยินว่า แม่นแกงส้มแกงเขียวหวานแกง
บ่อนนี้นะคืออยู่เนาะแม่นบ่ลูกค้านะ
มันเหมาะ
แบบว่ามันเหมาะอยู่บ่อนนี้นะทำเลดี
ทางออกมา
ทำเลดีแบบนี้ <coughs> หมูยอ
3,000เดียว
เอาใส่กระตานะ มันบ่สมโพดบ่อันนี้นะมึง บีทาเก้นนะ พอหรือยัง หือ พอแล้วใช่ไหม
ใครถือกระต่ายคนนั้นจ่ายเขาบอก มีอยู่ประมาณ 200,000 มีเงินหรือยัง
เอาอะไรไปให้พ่อเทน
เอานม
ไหน
ไปเอาไปคิดตังค์เขาแล้วไปเมื่อนะ
เอาน้ำหมัก
น้ำหมักไปทำอะไรเนาะ
ให้กับนม
โอ้ย มึงดูมันซื้อไปให้พ่อมันนะ
เอาไปรดต้นไม้
น้ำหมัก
เอามาเพียงจ่าย
ไป
ลูกค้าเชิญสมัครเงินเคาน์เตอร์ด้านสองเลยเจ้า
รถนะน้องมินนี่รู้จัก
จ่ายเอา
เอา
คนมาผมบ่มีเงินจ่าย เอาคนบริคนมา
เวฟลูกค้า เวฟบ่เจ้า
เวฟไม่เทนมันจะนานไหมนะ
แป๊บเดียว
อ๋อ
ไปเลยเนาะ
โดย
มีสามอย่าง
โดย
ของข่อยมีสามอย่าง
300,000 แล้ว มาขอบใจ ขอบใจลุงกี้เร็ว ขอบใจลุงกี้ เกือบ 400,000 379,000 ພຸ້ນນະ ພຸ້ນ เงินเป็นปึกเลย เห็นบ่นะ
รายการ 379,000 เจ้า
โอ้
500 กว่าบาท แม่น 600
เบาๆ เด้ของแถม
ของแถม
อันนี้เปิดมื้อใดนี่นะ
เปิดเมื่อวันศุกร์ วันที่ 21 เจ้า
โดย
อันนี้ของ
โอ้ หาก็เปิดหว่างวันที่ 21 พี่น้อง
อันนี้ของขาย
หาก็เปิดหว่างวันที่ 21 22 23 หาก็เปิดได้ 2 มื้อ
ไม่ได้มั่ว
21 22 23 3 มื้อนี่
ขอบใจ โอกาสหน้าเชิญใหม่ลูกค้า
ไป อย่าลืมมัน เอาหมากปุ้ง หมากปุ้ง หมากปุ้งคนละอัน หยิบเอา หยิบเอาเลย
หมดอยู่ 600 บาท
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหรือยัง
ขอบใจเด้อลุงกีน้อย